ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speed Drive ช่องของคนรักเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก เราพร้อมพาคุณไปสำรวจนวัตกรรมทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ทั้งแรงทั้งเร็วและเต็มไปด้วยสมรรถนะที่น่าทึ่ง หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้กดติดตามช่องของเราไว้เลยแล้วไปพบกับของเด็ดประจำวันนี้กันครับ วันนี้เราจะพาไปดูสุดยอดนักล่าทางอากาศจากประเทศสวีเดน ที่ได้รับการอัปเกรดสมรรถนะมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็ถึงรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วกับ แจ๊ส สามสิบเก้า ซี Gripen เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงด้านความคล่องตัว ราคาคุ้มค่า และความสามารถในการรบที่ไม่แพ้ใครในระดับเดียวกัน แจ๊ส สามสิบเก้า ซี Gripen คือเครื่องบินรบที่ออกแบบโดยบริษัทซาบของประเทศสวีเดนมีจุดเด่นเรื่องน้ำหนักเบาการบำรุงรักษาง่ายและประหยัดงบประมาณในการใช้งานเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบเจเนอเรชันเดียวกันจากชาติตะวันตก ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการอัปเกรดระบบอาวุธระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมต่อข้อมูลให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถรบในยุคสงครามดิจิทัลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แจ๊ส สามสิบเก้า ซี Gripen มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง Turbofan ผลิตกำลังขับได้ถึง แปดสิบจุดห้า กิโลนิวตันทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึง Mach สอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้นานกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง และบินด้วยเพดานบินสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ เมตร จุดเด่นสำคัญของรุ่น C ปี สองพันยี่สิบห้า คือการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่แบบ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และสามารถป้องกันการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับการเชื่อมต่อลิงก์ สิบหก ที่สามารถสื่อสารข้อมูลกับพันธมิตรแบบเรียลไทม์ ทำให้เครื่องบินสามารถรบเป็นฝูง และทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับได้อย่างลงตัว ในด้านอาวุธ แจ๊ส สามสิบเก้า ซี Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ ไอ อาร์ ไอ เอส ที และเมตอซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลเหนือเสียง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบเทารัส และอาวุธปล่อยนำวิถีรวมถึงระเบิดนำวิถีประเภทต่างๆทำให้มีความสามารถในการรบได้ครอบคลุมทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดเป้าหมายทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้น หรือแม้กระทั่งปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ข้าศึก ระบบการบินของกริเพนปี สองพันยี่สิบห้า มีความล้ำหน้าด้วยระบบ Fly by Wire และระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านจอแสดงผล Head Up Display เอช ยู ดี และจอแบบ Multi Function Display เอ็ม เอฟ ดี รวมถึงระบบหมวกนักบินอัจฉริยะแบบ เอช เอ็ม ดี ที่สามารถแสดงข้อมูลและเล็งเป้าได้โดยตรงจากการมองเห็น ราคาของ แจ๊ส สามสิบเก้า ซี Gripen ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับเครื่องบินรบระดับนี้ หากเทียบกับสมรรถนะและความสามารถที่มอบให้ หลายประเทศเลือกใช้กริเพนด้วยเหตุผลนี้เพราะไม่เพียงประหยัดงบในการจัดซื้อ แต่ยังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวเมื่อเทียบกับการใช้ เอฟ สิบหก Rafale หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ที่มีต้นทุนการดูแลรักษาสูงกว่า ในภูมิภาคเอเชียประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน แจ๊ส สามสิบเก้า ซี กริเพนโดยกองทัพอากาศไทยประจำการอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการและฝึกบินร่วมกับระบบเรดาร์และศูนย์ควบคุมภาคพื้นของซาบอย่างครบวงจร และมีแนวโน้มว่าหากมีการอัปเกรดฝูงบินเพิ่มเติมในอนาคต ไทยก็อาจเลือกกริเพนรุ่นใหม่ที่มีการปรับปรุงสมรรถนะมากขึ้นอย่างรุ่น E หรือ F ก็เป็นได้ โดยรวมแล้ว แจ๊ส สามสิบเก้า ซี กริเพนปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สมดุลทั้งด้านราคา ความคล่องตัวความอเนกประสงค์และการอัปเกรดระบบให้ทันสมัยตลอดเวลา ถือว่าเหมาะกับกองทัพที่ต้องการขุมกำลังทางอากาศที่คุ้มค่าแต่ยังมีประสิทธิภาพ